ครับจากรายการ One Day with Matthew 1วันมันดีตีซี้คนดัง ช่อง MONO29 ครับ สาขาพิธีกรหญิงดีเด่นครับ คุณไดอาน่าจงจินตนาการจากรายการ DND Talk บุคคลต้นแบบช่อง MONO29
ครับผมก็รู้สึก เป็นเกียรติมากครับได้มีโอกาสมารับรางวัลนะฮะเป็น พิธีกรนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อสังคมนะครับก็ ยินดีมากๆครับแล้วก็เป็นการ จัด รางวัลที่เป็น พิฆเนศวรนะฮะ ผมก็เห็นมานานแล้วฮะเห็นมาเป็น10 ปีแล้วก็เป็น award ceremony ที่ บุคคลในวงการบันเทิงแล้วก็หลายๆวงการก็จะมารวมตัวกันนะฮะก็ยินดีมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกดีเป็นเกียรติอีกแล้วฮะ
แล้วรายการที่เราได้รับรายการอะไร
วันนี้นะครับก็เป็นพิธีกรดีเด่นครับสำหรับรายการ One Day with Matthew นะฮะทางช่อง MONO29 ครับที่ on air อยู่ทุกวันศุกร์ครับเป็นรายการเกี่ยวกับ ชีวิตของ คนในวงการบันเทิงฮะที่อาจจะเป็นนักแสดงนักร้องหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีชื่อเสียงเราจะไปทำความรู้จักกับเขาอย่างลึกซึ้งมากขึ้นในหลายๆมุมมองที่หลายท่านอาจจะไม่ทราบมาก่อน ที่สำคัญก็จะคุยถึงเรื่องของจุดเปลี่ยนในชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันส่งผลต่อชีวิตหรือว่าการทำงานของเขาอย่างไรบ้างครับก็จะไปเจาะ insight ครับตีซี้คนดังครับครับผมก็อย่าลืมติดตามครับสำหรับรายการ One Day with Matthew ครับ1วันมันดีตีซี้คนดังครับได้ทุกวันศุกร์ครับ 4 ทุ่มครึ่งฮะ ผ่านช่อง MONO29 ครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยเนาะที่ได้รับรางวัลเป็นรางวัลแรกของรายการเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เป็นรางวัลแรกของการทำงานของน้ำเลยในหน้าที่แบบพิธีกรค่ะ
ค่ะ
ปกติรายการนี้จะมี3คนวันนี้มากัน2คน
ใช่
ใช่
ก็เสียดายใช่
พี่หวานติดภารกิจ
เสียดายมากที่หวานเขาติดภารกิจก็เลยมาไม่ได้ค่ะใช่เป็นพิธีกรรายการแรกของโมโนอะค่ะคือจริงๆแล้วตอนเด็กๆเคยเป็นพิธีกรเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบเด็กๆน่ารักน่ารักเนาะอันนี้ก็คือเป็นใช่แต่อันนี้เป็นรายการที่แบบว่าแบบให้สาระความรู้แล้วก็
คิตตี้แคท ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเป็นทางการมากกว่ารายการโน้นก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับรายการนี้
ก็รู้สึกว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงยุคใหม่นะคะแบบ how to ผู้หญิงเก่งแล้วก็สามารถจะใช้ชีวิตยังไงให้แบบมีความสุขนะคะแล้วก็มั่นใจในตัวเองแล้วก็แบบมีคุณค่าค่ะ
อือฮึ ใช่ เราก็นำ บุคคล ต่างๆเนาะที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมด้วย
อืม ใช่ค่ะนอกจากนั้นก็อัปเดตทั้งเรื่องของความสวยงามสุขภาพร้านอร่อยการลงทุนนะคะก็อย่างที่พี่แคทบอกว่าเราก็มีแขกรับเชิญเก่งๆมากมายค่ะที่จะมานั่งพูดคุยในรายการของเรา
ใช่ ใช่ ค่ะก็อย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะคะ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้านะคะ วันเสาร์เวลา 17:20 น.นะคะทาง MONO29 ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
รายการนี้นะคะ DNA Talk บุคคลต้นแบบนะคะ เพราะทุกความสำเร็จย่อมมีที่มาและแรงบันดาลใจค่ะ ก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะไปพูดคุยกับบุคคลต่างๆนะคะ ในแต่ละสาขาอาชีพ ชื่อรายการอะบุกที่แปลว่าบุกไปหา แล้วก็คนที่ไม่ใช่คอควายลอลิงแต่เป็นคอควายนอนหนูบุกไปหาคนต้นแบบที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ เพราะว่าทุกคนที่ไปคุยมาค่ะ ถ้าตั้งใจฟังดีๆอ่ะจะมีอาหารสมองให้คุณเก็บกลับไป เยอะมาก
แสดงว่าได้ฟังก็ได้ความรู้ไปด้วย
ได้ความรู้เยอะมาก ได้แรงบันดาลใจในการจะเป็นเศรษฐีเพิ่มขึ้นเลยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ รายการ DNA Talk บุคคลต้นแบบทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา 17:20 น.ทางช่อง MONO29 ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ